พังไปแล้วอันนี้โรงเก็บไม้โรงรถเก่าอะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปรูประตูหนึ่ง โอ้ นี่วัดหาดใหญ่ในนะครับ วัดหาดใหญ่ใน พระนอนจะอยู่ตรงนู้นครับพระนอนจะอยู่ตรงนู้น ความเสียหายประมาณนี้ครับ เยอะ เยอะกับความเสียหายเยอะ อันนี้วัดหาดใหญ่ในนะครับ
หน้าหลงเมีย หน้าหลงเมีย หน้าหลงเมีย
ผมพาออกวัดนะครับ พอดีเขามีพิธีอยู่ น่าจะ พิธี อะไรทักอย่าง มีรถกู้ภัย นี่โรงเรียนเทศบาล5ครับ อยู่ในวัด หาดใหญ่ในนะ ผมตอบได้ผมตอบนะครับตอนนี้ผมมองไม่ค่อยเห็นผมพาเดิน นี่ประตูหนึ่งครับ ประตูหนึ่ง ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลง ไลฟ์ให้เรื่อยๆนะว่า ได้รับการเปลี่ยนแปลงแบบไหนหลังจากที่ว่า ได้บูรณะแล้วตลาดหาดใหญ่ในเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมพามา นี่บ้านจะไฟไหม้ครับ แจ้งจากยายว่า เขาจุดเทียนดีเขานี่ทันนะแต่น้ำท่วมมันนั้นน้ำยังท่วมแรงอยู่เลย เนี่ยครับ ผมมันเห็นควันในวันก่อน นี่ประตูหนึ่งนะครับประตูหนึ่ง เดินตรงไปลานป่า ไผ่ข้างหน้า กับ